ค่ะ มาจ้าพี่ๆจ๋ามากินข้าวเช้ากับฝนเด้อวันนี้จะกินข้าวแต่เช้านะคะ ก็คือจะได้น้ำพริกมา ก็คือจะเป็นน้ำพริกแก้มยุ้ยเอ้ยแก้มยุ้ยนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบว่าเผ็ดๆก็คือจะบ่มีรสหวานเลยเด้อฝนอยากจะแนะนำเด้ออร่อยมาก สีสันอะเป็นแบบนี้ เผ็ดมากนะคะ สีคือแบบจัดจ้านอะแต่รู้ว่าเผ็ดเลยแหละ วันนี้ฝนจะกินมื้อเนาะเพราะว่าน้องแฝดไว้อยู่ด้วยจ้ะพอรีบกินแล้วจะพาหลานไปหาปูนะคะแต่บ่รู้หลานจะไปบ่ พี่ๆจ๋าฝากติดตามนะคะ เพจอะไรนะ
ใบปอ
ใบปอแฟนเพจนะคะ ก็คือเข้าไปขอเข้าไปติดตามด้วยจ้ะเพราะว่าหลานฝนเพิ่งจะมาทำเพจนะคะ ก็คือจะเป็นหลานพี่อีทนี่แหละก็คือจะเป็นหลานของลูกอาร์ตนี่แหละค่ะ แต่ว่ามาอยู่บ้านนานอยู่ แต่ว่าไม่เคยออกกล้องนะคะ ก็เคยอาจจะออกกล้องกับอาอีทอยู่เนาะ
ใช่ตอนทำคลิปใหม่
ใช่ มาจ้าพี่ๆจ๋าตอนนี้ก็น้องก็จะขายอะไรนะ บอกหน่อยค่ะ
ๆขายหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว
อือหือ อืมอร่อย ว่ามีรสชาติหวานเลยอ่ะ วันนี้น้องแฝดก็บ่อยู่ น้องแฝดจะกลับมาวันที่พรุ่งนี้ คุณพ่อมารับไปแล้วเมื่อวานเนาะ
ใช่
อืม ตอนนี้เนื้อแดดเดียว ทำก็ทันเลยนะจ๊ะ มีฝนหน่อยเนาะ
ไม่มีแดดเลย
เพกา ต้นหน้าบ้าน ต้นที่พี่ชอบกินมากต้นนี้ เพราะว่าบะขม อาจารย์มากินข้าวแต่เช้าแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาจะเกี่ยวข้าวกันแล้วไหม เลยจะกินแต่เช้าแล้วทีนี้ไปจับมีปลาอะไรเขาเรียกปลาขอนเนี่ย ปลาที่อยู่ในนา พี่ๆบางคนก็อาจจะเข้าไปติดตามแล้วนะคะ ของปอเนาะปอแฟนเพจนะจ๊ะ
ใบปอ
เออใบปอแฟนเพจเนาะอาจจะเข้าไปติดตามแล้วพี่ๆบางคนก็เข้าไปติดตามก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวฝนจะบอกให้ลงคลิปอยู่นะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแบบกลัวแบบ ลงไปแล้วกลัวแบบว่ามีคนติดตามแล้วน้องบ่กล้าลง พี่จ๋า เดี๋ยวฝนจะบอกให้ไลฟ์สดเด้งแล้วก็แบบลงคลิปเด้งนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ดูสีอ่ะ สีแบบน่ากลัวมาก พี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะฝนจะบอกเลยว่าโคตรเผ็ดเผ็ดจนแบบฝนกินเผ็ดอยู่แล้วฝนจะร้องไห้เลยนี่แม่ฝนจะไห้แล้วเดี๋ยวจ้ะ วันนี้นะคะ ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฝนจะมาลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะมันจะมีตอนนี้ก็มีอยู่3เพจเลยจ้ะโอปอแฟนเพจ อีทเองแฟนเพจน้ำฝนแฟนเพจนะคะแล้วก็ YouTube ของพี่เลี้ยงน้องแฝดด้วยจ้าฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าวันนี้ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ